เปิดตำนาน ซีอุย ฆาตกรใจโหด ผู้กินตับเด็ก ซีอุย มีชื่อจริงว่า หลี อุย แซ่อึ้ง แต่คนไทยก็มักจะเรียกชื่อเพี้ยนมาเป็น ซีอุย เขาเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองซัวเถา โดยเป็นลูกคนที่สามจากจำนวนพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน ของนายฮุนฮอและนางไปติ้ง แซ่อึ้ง พื้นฐานครอบครัวมีอาชีพทำการเกษตร และมีฐานะที่ยากจน เขาเป็นคนที่มีรูปร่างเล็กมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็มีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นปมด้อยที่ทำให้มักจะถูกกลั่นแกล้ง และโดนเพื่อนๆรังแกมาโดยตลอดตั้งแต่วัยเด็ก จนกระทั่งมีนักบวชรูปหนึ่งได้แนะนำเขาว่า ถ้าเจ้าอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง ก็ต้องกินเนื้อหรืออวัยวะของคน แล้วคำสอนนี้ก็ได้ฝังตัวเข้าไปอยู่ในส่วนลึกของจิตใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เขาก็ได้มีอายุครบ สิบแปด ปีเต็ม และได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร เพื่อเข้าไปรบในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยได้ไปประจำอยู่หน่วยรบทหารราบที่แปด ในขณะที่ประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นได้ทำสงครามกันอยู่ เขาถูกส่งไปรบในสมรภูมิพม่าที่แนวสนามรบตามรอยต่อตะเข็บชายแดนของประเทศจีน เป็นระยะเวลายาวนานถึงหนึ่งปีเต็มในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก และอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ตลอดเวลา เสบียงอาหารในภาวะสงครามขาดแคลน ขณะเดียวกันเพื่อนทหารต่างทยอยกันตายไปมากขึ้นเรื่อยๆ จากภาวะความขาดแคลนเสบียงอาหารในสนามรบ ทำให้เขาได้ลิ้มลองรสชาติของเนื้อคนเป็นครั้งแรกที่สนามรบในสงครามแห่งนี้ แล้วเมื่อภาวะของสงครามได้สงบลง จึงได้ถูกปลดออกจากการเป็นทหาร ด้วยความยากจนแร้นแค้นและไม่มีอันจะกิน เขาจึงถูกเพื่อนๆชักชวนให้เข้ามาหางานทำที่ประเทศไทย เขาและเพื่อนๆ พากันหลบหนีเข้าเมือง ด้วยการแฝงตัวปะปนเข้ามาในฐานะของกรรมกรรับจ้างบนเรือขนส่งสินค้าชื่อโคคิด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เขาหลบซ่อนตัวบนเรือนานถึง สาม สัปดาห์เต็ม โดยได้ไปขึ้นฝั่งที่ท่าเรือคลองเตย แล้วหนีไปใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ อยู่ที่โรงแรมห้องแถวเล็กๆแห่งหนึ่ง ต่อมา ก็ได้เดินทางไปยังอำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อไปหาญาติที่อยู่ที่นั่น แล้วก็ได้ทำงานอยู่ที่เมืองไทย ด้วยการรับจ้างทำสวนผัก และรับจ้างทั่วไป ซีอุย มีบุคลิกลักษณะนิสัยเก็บตัว ไม่สุงสิงกับผู้คน ชอบเกาหัว และหาวอยู่เสมอๆ เขาได้ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลานานถึง แปด ปีเต็ม ก่อนที่จะเริ่มก่อคดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญ ที่ได้กลายมาเป็นตำนานของฆาตกรใจโหด ผู้กินตับเด็ก ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ยังได้ถูกเล่าขานมาจวบจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าขานของฆาตกรต่อเนื่อง ซีอุย มีอยู่ว่า เขาได้แอบจับเด็กมาผ่าร่างกาย เพื่อล้วงเอาตับสดๆออกมากิน โดยเชื่อว่านี่เป็นยาอายุวัฒนะ โดยเขาได้เริ่มต้นฆ่าเด็กสามรายแรก ที่อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก่อนที่จะหลบหนีไปทางรถไฟ และได้ก่อเหตุซ้ำอีกที่งานฉลองตรุษจีน บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม เมื่อปี สองพันห้าร้อย จนต่อมา เขาก็ถูกจับได้ หลังจากได้ก่อคดีฆาตกรรม ในจังหวัดระยอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในบรรดาของเด็กๆที่ได้ตกเป็นเหยื่อของเขาทั้งหมด จะมีเพียงแค่เด็กผู้หญิงอายุ แปด ปี ผู้เป็นเหยื่อเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเธอเป็นเหยื่อรายแรกสุดของเขา และยังได้เป็นเด็กเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถรอดชีวิตมาได้ และแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้ถูกจับขังคุก และได้รับการตัดสินให้ลงโทษ ประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า เนื่องจากในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสอง ในระหว่างดำเนินคดี เก้า วัน เขายอมรับสารภาพว่าได้เป็นคนลงมือเด็กๆทั้ง เจ็ด คดี โดยจิตแพทย์ลงความเห็นว่าเขาไม่ได้มีอาการผิดปกติ หรือมีอาการป่วยทางด้านระบบประสาทแต่อย่างใด แม้ว่าเรื่องราวอาชญากรรมในคดีของเขาจะล่วงเลยจนผ่านไปแล้วหลายปี แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ยังจดจำเรื่องราวสะเทือนขวัญนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วต่อมาก็ได้มีการสืบค้นคดีนี้ โดยรายการบางอ้อ ซึ่งเป็นรายการโทรทัศน์ที่ออกอากาศทางช่องเก้า รวมทั้งรายการย้อนรอยของทางไอทีวี ซึ่งก็ทำให้ได้มีการค้นพบหลักฐานพยานและรูปคดีที่บ่งชี้ว่า ซีอุย อาจจะไม่ได้เป็นฆาตกรที่ฆ่าเด็กทุกคนตามที่เคยได้ร่ำลือกัน และจะมีเพียงแค่เด็กคนสุดท้ายเท่านั้นที่ว่ากันว่าเป็นหลักฐานมัดตัว ขณะตำรวจได้เข้าจับกุมเขาหลังจากที่ได้ลงมือฆ่า นอกจากนี้อวัยวะในร่างกายของเด็กๆทุกรายก็ไม่ได้สูญหายไปตามที่เคยเป็นข่าว จึงเป็นที่น่าสงสัยว่า เพราะเหตุใดทำไมเขาถึงต้องรับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่าเด็กๆทุกราย และทำไมถึงต้องสารภาพว่าเป็นผู้ที่นำอวัยวะของเด็กๆมากิน ซึ่งนี่ก็ยังเป็นประเด็นของรูปคดีที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดในปัจจุบัน บางก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ของไทยในยุคนั้นได้ให้สัญญากับเขาว่า หากเขายอมรับสารภาพก็จะดำเนินการให้ได้กลับไปอยู่ที่เมืองจีน หรือบางก็ว่าอาจจะเป็นเพราะความที่ไม่เข้าใจชัดเจนในด้านภาษาทำให้เขายอมรับสารภาพ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินให้ถูกประหารชีวิตในที่สุด เรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง คือ ชาวบ้านร่วมสมัยที่ยังอาศัยอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนั้น ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่บางคนกลับเชื่อว่า ซีอุย ไม่ได้เป็นฆาตกรตัวจริง ปัจจุบันศพของเขาได้ถูกเก็บเอาไว้ที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งได้มีชื่อเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการว่า พิพิธภัณฑ์ ซีอุย